เสียโอกาส ซึ่งประเด็นทั้งหลายเหล่านั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลสำคัญที่ คุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ทุกข้อที่เราลงนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นการลงบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ และบอกเป็น แรงม้าและแรงบิดว่าเพิ่มเท่าใดนะครับ และก็ความลดร้อนลงลดไปกว่าเดิมเท่าใดนะครับ เพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคอยู่แล้ว ถ้าไม่เป็นจริง แน่นอนครับ ท่านเจ้าของรถเหล่านั้นคงจะฟ้องผมนะครับ ก็ถือได้ว่าดีกว่าที่เราจะบอกว่าลดไปเท่านั้นลดไปเท่านี้ แล้วไม่มีตัวเลขบอกนะครับ แล้วจะไปยืนยันอย่างไรนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าผมถูกสคบ.สั่งห้ามโฆษณานะครับ เพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ นอกจากเป็นความไม่ชอบธรรมกับผมแล้วนะครับ ก็ยังเป็น เรื่องที่ ทำลายประโยชน์กับผู้บริโภคที่ได้มาใช้กับทางผมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คุ้มครองบริโภค แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเรื่องที่ทำลายผู้บริโภคนะครับ ก็ อยากจะฝากนะครับ พี่น้องชาว ดีเซลทั้งหลายนะครับ ว่าเราลองใช้ดุลพินิจดูนะครับ ว่าในรถทุกรายที่ติดตั้งจากเราไป 3,000 กว่ารายนะครับ เรายึดจากผลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งสคบเรา กล่าวหาเราโดยที่ไม่ได้ยึดหลักตรงนี้เลย ซึ่ง ในกรณีเหล่านี้นะครับ เราได้ต่อสู้กันในศาลซึ่งเป็นเคสเดียวกันนะครับ เราก็ชนะมาแล้ว ในทุกชั้นศาลนะครับ ซึ่งสคบเองก็ไม่ยึดตามศาลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อความเชื่อมั่นในระบบนะครับว่าสิ่งที่เราได้พิสูจน์ให้นั้นเป็นจริงหรือไม่นะครับ เราจะเข้าสู่ กระบวนการทดสอบใน step แรกนะครับ หลังจากที่ได้แนะนำท่านอาจารย์ไปแล้วนะครับ ครับท่านอาจารย์ครับ ปุ่มนี้คือปุ่มแก๊สนะครับ ท่านอาจารย์ จะเปิดปิดได้ตลอดเวลา ตามสบายที่ท่านอาจารย์นึกจะเปิดหรือนึกจะปิดนะครับ เพราะว่าระบบนี้จะรับรู้และมีความฉลาดตอบสนองในทุกเวลาทุกรอบนะครับ ลองได้เลยครับจะรอบไหนก็ได้ครับ ครับนี่คือสัมผัสแรกของท่านผอ.หรือท่านด็อกเตอร์นะครับ ผมว่าน่าจะเรียกท่านเป็นท่านด็อกเตอร์ดีกว่านะครับ ขออนุญาตนะครับ ครับ ครับก็ ท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านวิศวกรรมนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะไปฟังคำบอกเล่านะครับ ความรู้สึกนะครับ การตอบสนอง ซึ่งเราได้มีการเดิมพันกันเล็กน้อยนะครับ ว่าถ้า ติดตั้งรถคันนี้ไปแล้วรถ 3,200 คันนี้นะครับ ถ้าไม่แรงเหมือน 5,000 ซีซี ถอดคืนได้เลยนะครับ ไม่มีการจ่ายเงินเกิดขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ เราจะมาลองกันดูนะครับ ระบบขณะนี้นะครับท่านดร.ครับผมยังไม่มีการ set up นะครับตอนนี้เป็นการโยนไฟล์แบบ standard นะครับซึ่ง เราประเมินผลจากการลองหลายๆคนนะครับโดยที่ยึดค่ากลาง มาให้ขับกันนะครับเพราะฉะนั้นอาการทุกอาการนี้ยังแก้ได้หมดนะครับฉะนั้น อาการที่การสับคันเร่งไวอันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ การแตะคันเร่งต้องค่อยๆขึ้นนะครับเพราะว่าระบบนี้เราต้องการให้ในรอบต่ำจ่ายก๊าซเยอะเพื่อจะได้ออกตัวบ่อยๆแล้วประหยัดสูงนะครับ ฉะนั้นแล้ว ถ้าเกิดต้องการแก้ตรงนี้ในเมืองก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นดีเซลเยอะกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ถ้าสามารถ แก้ไขด้วยตัวอาจารย์เองก็คือ ฝึกความคุ้นเคยในเท้าขวานะครับ ก็จะไม่จำเป็นต้อง set up อะไรใหม่นะครับเดี๋ยวก็จะไป ดูความรู้สึกของท่านด็อกเตอร์นะครับว่าท่านจะรู้สึกอย่างไรและมีความเห็นชอบอย่างไรในมุมมอง ของท่านนะครับเชิญได้เลยนะครับมีคำถามอะไร เราถือว่าวันนี้เป็นการดีเบต บวกลบเลยนะครับเพราะว่าท่านคือลูกค้าผมคือผู้ขายนะครับอันไหนไม่ผ่านนะครับ อย่าเกรงใจนะครับเราบันทึกวิดีโอมาแล้วเป็นพันวิดีโอตรงไปตรงมาในทุกวิดีโอนะครับ
อันนี้คือพอปล่อยปุ๊บมันจะมีหน่วงนิดนึง
ครับ
ในทุก ช่วงความเร็วใช่ไหมครับ
ครับครับก็ ซ้ายครับ ตอนนี้คือกินของแทนกันแล้ว
อืม
จะมีบางข้อที่เปลี่ยนไป นะครับ ท่านด็อกเตอร์เป็นคนใช้รถคันนี้ประจำผมเองไม่ได้ใช้ประจำ
ครับ
การตอบโจทย์ว่าอะไรเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ท่านด็อกเตอร์น่าจะ จับได้ดีกับผมนะครับ
ครับ
ก็ ด็อกเตอร์คอมเมนต์มาเลยครับแล้วเดี๋ยวผมจะตอบให้
ตอนนี้รู้สึกเครื่องยนต์มันจะแรงขึ้นนะครับ
แรงขึ้นแน่นอนครับ
กดแล้วตอบสนองเร็วขึ้นนะครับ
ครับ เผาดีนะครับออกเทน120นะครับก็แน่นอนผสมกับ ดีเซลที่ยิงเป็น pilot ในนัดแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็ยิงบางในนัด2นะครับ ก็แน่นอนครับ pressure ratio 20:1 นะครับในการผสมผสานกับ NGV เข้าไปแน่นอนการเผาไหม้ต้องเป็นระเบิดลูกใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ เมื่อระเบิดลูกใหญ่นั่นหมายความว่าการเผาผลาญดีนะครับที่มาของแรงม้าและแรงบิดตามมาอย่างแน่นอนครับท่านดร.ครับ
การเปลี่ยนเกียร์นี่สังเกตอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบใช่ไหมครับ อันนี้ตั้งด้วยคอมพิวเตอร์หรือ
อันนี้เราตั้งเกียร์ไม่ได้ครับเกียร์ไปตามแรง torque
automatic ของมันเอง
ตามแรง torque ของระบบของเครื่องยนต์พื้นฐานเดิมเลยครับ
ครับ
แต่ว่าอาจจะมีการ sensitive ขึ้น หรือ delay ขึ้นอันนั้นเป็นไปได้ครับ เป็นไปได้เราใช้วิธีปรับจากคันเร่งเรานะครับสำหรับ Ranger รถทุกคันจะเปลี่ยนเกียร์ช้านะครับแต่เปลี่ยนแล้วจะไม่รอรอบนี่คือข้อเด่นของ Ranger นะครับซึ่งแตกต่างกับ ในกลุ่มของเครื่อง 1KD นะครับของ Fortuner นะครับพอเปลี่ยนเกียร์แล้วรอบจะตกนิดนึงแล้วจะกลับมาคืน
อืม
สไตล์ของ Ranger จะไม่ตกจะต่อเนื่องเลย นะครับการขับสปอร์ตจึงดีกว่าอันนี้จะเป็นเงื่อนไขของ การเซตกล่องของโรงงานนะครับว่าเขาเซตมาในสไตล์แบบนี้นะครับ
อืม
ซึ่งแตกต่างกับมาด้านะมาด้าไม่เหมือนกันนะครับ มาด้าก็จะเปลี่ยนเร็วกว่า
อืม
เปลี่ยนนุ่มกว่าอันนี้จะเปลี่ยนเหมือนกับแบบ เอ๊ะดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนแต่ได้รอบมันจะเปลี่ยน
อืม
นะครับสำหรับ Ranger จะเป็นอย่างนี้ รวมทั้ง 2.2 และ 3.2 นะครับจะคล้ายกันนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือผมสังเกตว่าพอผมปล่อยคันเร่งนิดหนึ่งมันจะตก
จะเบรกใช่ไหมครับ
ครับ
จะเบรกก็คือ พอสังเกตนะชักเลยครับชักเลยครับผมส่องอยู่คันเร่งนะครับเห็นไหมไฟแดงขึ้นเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้คือเทคโนโลยีใหม่นะครับทำงานในรูปแบบเดียวกับไฮบริดนะครับ
อ๋อ ครับ
ทุกครั้งที่ชักคันเร่งน้ำมันหยุดจ่ายครับ
อือฮึ
แก๊สหยุดจ่ายครับ
แล้วก็ไฟแดงขึ้นเนี่ยคือหยุดจ่ายใช่ไหมครับ
ไฟแดงขึ้นคือ หยุดจ่ายทั้งสองตัวเลยครับหยุดจ่ายปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ วิ่งฟรีครับ
อืม
วิ่งฟรี
ครับ
เพราะล้อมันมาฉุดเครื่องเครื่องมาฉุดคอม
ครับ
เครื่องมาฉุดไดชาร์จเครื่องมาฉุด power
อืม
นะครับฟรี3อย่างนะครับแล้วก็วิ่งฟรีนะครับ
ครับ
ทำงานหลักการเดียวกับไฮบริดนะครับ
อืม
ครับ ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จำเป็นต้องเรียนรู้กันนะครับเพราะว่าหลายท่านถ้าไม่จดจำหรือไม่บันทึกวิดีโอนะครับส่วนใหญ่จะ จำไม่ได้นะครับจำได้อยู่ข้อเดียว130กิโลกินดีเซล1ลิตรนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องจำกันทุกข้อนะครับเพื่อที่จะได้คอมเมนต์กันถูกนะครับ
เดี๋ยวขอลองปิดหน่อยนะครับ
เชิญครับเชิญครับเปิดปิดได้ตลอดเวลาเลยครับเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกกันนะครับ นี่คือ5นาทีแรกในการสัมผัสแรกนะครับเราจะ ดูผลกันอย่างตรงไปตรงมานะครับลูกค้ารายนี้ไม่เคยทดสอบรถระบบนี้มาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังท่านนะครับว่าท่านรู้สึกเป็นอย่างไรในฐานะที่ ถือว่าเป็นท่านเป็นถือว่าเป็นด็อกเตอร์คนแรกเท่าที่ผม ที่เปิดเผยตัวนะครับ <laughs> คนแรกนะครับที่มาติดระบบ ngv tfc นะครับ ครับสิ่งที่ท่านด็อกเตอร์จะลืมไม่ได้ก็คือ คันเร่งหนึ่งอันที่ท่านเหยียบอยู่นะครับจ่ายเชื้อเพลิงอยู่2ตัวนะครับ
อืม
เน้นนะครับเน้นนะครับดีเซลยังจ่ายเหมือนเดิมทุกประการนะครับ
อืม
ดีเซลยังจ่ายเหมือนเดิมทุกประการถ้า ท่านด็อกเตอร์คลิกนั่นหมายความว่าดีเซลยังจ่ายอยู่นะครับฉะนั้นแล้วความระมัดระวังในเรื่องของการคลิกคันเร่งนั้น ก็อาจจะคลิกได้ไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบางลงนะครับ
อืม
เพราะเงื่อนไขน้ำมันยังจ่ายเหมือนเดิมนะครับ และก็เดี๋ยวผมจะไปถามความรู้สึกนะครับว่าหลังจากที่ท่านด็อกเตอร์ได้ ความเร็วที่ด็อกเตอร์ต้องการคันเร่งเราจะต้องถอนมาทันทีใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าในความฉลาดของระบบ ngv tfc จะเข้าไปชดเชย ในช่วงที่คันเร่งบางทันทีเลยนะครับ เป็นระบบ regulator control นะครับเป็นการประเมินผลการจ่ายด้วยระบบนะครับ
อืม
คันเร่งจะบางเปรียบเสมือนกับ ท่านดร.เหยียบคันเร่งอยู่ที่เดิมนะครับ
ครับ
ผมจะปิดคันเร่งนะครับ เหมือนกับน้ำมันไม่ได้จ่ายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้ประหยัดนะครับ ว่าน้ำมันจะจ่ายได้ยังไงในเมื่อเครื่องยนต์มันไม่รันเลย
อืม
นะครับ นี่คือประเด็นนะครับ ฉะนั้นแล้ว การประหยัดนั้นนะครับก็จะเห็น กันอย่างชัดเจนนะครับว่าถ้าเราปิดแก๊สรถนั้นถ้าเหยียบคันเร่งเท่าเดิมรถนั้นจะไม่ขับเคลื่อนเลยนะครับ
แล้วเลข 2.3 ที่ตอนนี้กิน
2.3 ตอนนี้ก็คือ100ในความเร็ว
ใน
110เนี่ยกินอยู่ 2.2 2.3 ลิตรต่อ
ลิตร 100 กิโล
100กิโลในความเร็ว110ณขณะนี้นะครับ ด็อกเตอร์นิ่งๆนิ่งๆนะครับจะกลับไปอยู่ที่ประมาณ1ครับ
ครับ
นิ่งนะครับนิ่ง
ครับ
นิ่งแล้วก็เลี้ยงคันเร่งให้บางนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคในการใช้ระบบนะครับ นิ่งเลี้ยงคันเร่งให้บางนะครับถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองไปขับให้ดูนะครับ ว่ามันต้องทำได้นะครับ ความเร็ว100นะครับแต่ตอนนี้มาอยู่ที่1แล้วนะครับ
ครับ
ถ้าขับดีจะอยู่ที่8นะครับหรือ6นะครับ ในโปรแกรมเรายังสามารถสั่งได้นะครับถ้ายังขับไม่ได้เราจะช่วยทางโปรแกรมนะครับ เรากำลังจะ